ปะกั๋นแหมแล้วเจ้า วันนี้อากาศดีเจ้า มาเจ๊าหน่อย เอาไอ้สองตั๋วนี้มัดไว้ก่อนเจ้า เดี๋ยวมันจะไปสวัสดีกับไก่ตี้เข้ามาในสวนเจ้า ไล่ติ๊หมาจับหมานี่นะเจ้า บ่ใจ้ม่วนเน่อ จากนางงามนี่นะเจ้า จะก๋ายเป๋นนางยักษ์เลยละเจ้า เข้ามาตัดหญ้าตะวานี่เจ้า หญ้าตี้ตัดก็ยังสดๆ อยู่เลยเจ้า ฝนมันก็อ่อยลงมาตวยเนาะ เล็งกล้วยไข่ไว้หั้นเครือนึ่งเจ้า ก็เลยว่าวันนี้จะมาตัดเจ้า เพราะว่ามันแก่แล้วเนาะ ออกอยู่เครือเดียวนะเจ้า เฮาปลูกบ่หลายเนาะ เก๊ากล้วยเนี่ยนะ ก็ปลูกไว้กิ๋นนะเจ้า จัดงามเจ้า แก่นอ้วน แก่นมันสมบูรณ์เจ้า เต้งจัดดีอะ เฮาตัดมันลงมาไว้ก่อนนะเจ้าเนาะ ตัดหน่อน้อยๆ ออกพ่องเจ้า เพื่อบ่หื้อมันไปแย่งอาหารเก๊าใหญ่เนาะ หื้อเก๊าใหญ่ของเฮาสมบูรณ์ตี้สุดอะเจ้า เวลาออกผลออกหน่วยมาแล้วมันก็จะได้สมบูรณ์เจ้า เก๊าของกล้วยไข่นี่นะเจ้า เวลามันออกหน่วยออกเครือแล้ว เฮาต้องหาไม้มาดามเก๊ามันไว้เจ้า บ่หื้อมันโค่นมันหักลงมาเนาะ เพราะว่าไอ้เครือมันใหญ่ เก๊ามันก็จะหักง่ายเจ้า มันฮับน้ำหนักบ่ไหว เฮาต้องหาไม้มาดามเอาไว้เจ้า เพราะว่าช่วงลมมาอะหยังมามันก็จะได้จ้วยกั๋นไว้เจ้า เมื่อปี๋ตี้แล้วนี่นะเจ้า กล้วยไข่ก็ออกเครือออกหน่วยจะเอี้ยเจ้า และกำนี้เฮาบ่ได้ดามเก๊ามันไว้เนาะ พอมันใหญ่ขึ้นมา มันฮับน้ำหนักบ่ไหวเจ้า มันก็เลยหักเจ้า เก๊านี่หักเลยเจ้า เฮาจะตัดโค่นลงมาตึงเก๊าเลยนะเจ้า เก๊ากล้วยเนี่ยเป๋นพืชล้มลุกเจ้า เวลาออกหน่วยออกเครือแล้วก็จะต๋ายละ เฮาก็เลยตัดเก๊ามันทิ้งมาเลยเจ้า เพื่อหื้อไอ้หน่อตี้ออกใหม่ มันเจริญเติบโตขึ้นมาแหมเจ้า แก่นสมบูรณ์ดีเจ้า ส่วนใบกล้วยเฮาก็นำมาใจ๊ประโยชน์เจ้า เอามาตัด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 แล้วก็คลุมหน้าดินของเก๊าไม้อื่นไว้เจ้า บ่หื้อหน้าดินของเก๊าไม้อื่นมันแห้งเนาะ ฮักษาความจื้นเอาไว้เจ้า แล้ววันนี้เฮาก็กะว่าจะมาขุดผ่อหัวเก๊าสาคูเจ้า ว่าเดือนเนี้ยมันออกหัวก่อ เดือนนี้มันเดือนกันยาเนาะ เฮาปลูกไว้ได้ประมาณ 2 เดือนป๋ายแล้วเจ้า
ดอกกุหลาบก็หนามมาแขวงนี่แหละ
ลองขุดสาคูผ่อเจ้า ออกหัวหรือยัง
อ๋อ
ฮัลโหล
มีก่ะ มีก่ะ
เออ นั่น หันหัวอยู่เจ้า
โอ้
เวลาขุดก็ต้องระวังหน่อยเจ้า กั๋วขุดแล้วไปตั้งใส่หัวมันปุดเจ้า อันนั้นก็ปุดไปแล้วหัวนั่นแน่ ดินมันก้อยเหนียวไปหน่อยเจ้า เลยขุดยาก มันบ่แม่นดินร่วนเนาะ ถ้าดินร่วนนี่ดึงเก๊ามันขึ้นมาหื้อออกมารั่วๆๆๆ เลยเจ้า
หัวมันใหญ่แต๊เนาะ เสียดาย
ก็ออกหัวพ่องแล้วเจ้า แต่ว่าหัวมันบ่ใหญ่ มันบ่สมบูรณ์เตื้อเจ้า
เป๋นหยังอะ มันจะต๋าย
เอาฝังไว้จะเก่าเจ้า เอาไว้สักเดือนยี่เจ้า เดือนยี่ก็คือเดือนพฤศจิกาเจ้า ของตางภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่าเดือนยี่เนาะ เดือนลอยกระทงพอดีอะ โอ้ ค่อยมาขุดกั๋นเจ้า เพราะว่าช่วงนั้นหันเปิ้นขุดขายกั๋นเยอะนะเจ้า มันคงจะออกหัวสมบูรณ์ก็ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยเจ้า ก็เดี๋ยวถ้าแหมกำ เดี๋ยวเดือนพฤศจิกานะเจ้าเนาะ จะมาขุดเจ้า จะปากั๋นมาขุดหัวสาคูนะเจ้าเน่อ
เฮาบ่หาหยังมาก้ำต้นมันกา
เสียดายเจ้า ขุดแล้วหัวมันบ่ใหญ่ แต่ก็ใค่ฮู้เนาะ <laughs> ก็เลยต้องขุดเจ้า ถม ถม ถมไว้ก่อน เสียดายปะท้อ เอาไว้เดือนยี่เจ้า ค่อยมาขุดกั๋นกำเนาะ
เอาหยังคุมไว้กา
เอาขี้ดินมาถม เอาใบไม้มาปกไว้ก่อนเจ้า กั๋นความจื้นหน้าดินมันหายเนาะ ฝากกดไลก์ ฝากกดติดตามช่องนกอ้วนๆ ตวยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า